แดงมาแล้วไปลงกับลอยลงสอง
Double kill. Triple kill.
หมด
Chain killer.
ก็เรื่องของมึงสิ
Headshot.
ห้องไม้
Double kill.
แรงจังวะเจ็บ
Double kill. Triple kill. Chain killer.
หมดนะหมดนะ
เล่นแบบหน่อยวะ
Chain killer.
เก็บหมด
ปล่อยไปเลยรวมเฮียเบบี้
ไม่อยากโอ้เย็ดแม่ยาวสองตัว
ยาวเดิน
ยาวหรือตัว
ล่มแล้ว
ยี่ไก่ไก่ไก่อ๋อไก่ไม่อยู่
ทำดาวด้วย
ทำดาวไปแล้ว
เน็ตตัดมั้ง
Headshot. Triple kill.
สวย
ยาวตัว
Chain killer. Headshot.
เดี๋ยวฟอร์ดออก
รถเหลืองตัว
ไอ้มุมเฮียนั่นอีกปะเนี่ยไกลเจาะเอเลย
Double kill. Headshot.
ฮะ
กลางบ้าน
Double kill. Triple kill.
โอ้โหยิงไม่โดนได้ไงวะ
เหลือเยอะเกิน
เจ็บเจ็บเจ็บ
Double kill.
บ้านในตัว
Triple kill.
มาแล้ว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 
วัดไกลตัวหนึ่ง
เขาบอกให้เธอโยกทำไมเธอไม่โยกอ่ะ
สายบวกอ่ะ
อ๋อ
Headshot.
ไปบ้านเขานอนมาแตก
พูดกลาง
โดดมาใหม่
จะบีจะบี
Chain headshot.
ไอ้สัตว์เลยหน้ากูตวง
ถ้าเอาตอนไหนมาแล้วถ้ายิงสามตัวนี้ได้เอาเล่นต่อเลย
โอ้โหเฮียวาง
Double kill.
ได้น้ำได้น้ำได้น้ำ
Triple kill.
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
เล่นต่อเฉยไอ้เหี้ย
ไม่ทันปะหนักมีกู้ไวปะ
ทัน
มีเสื้อกล้วยมา
7 วิทัน
Bomb.
ตามมา
Double kill.
กลาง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 เข้ากลางเข้า
นี่มันสาคูถั่วดำมันไม่ใช่ข้าวเหนียวถั่วดำเหี้ยแข็งเลย มาดิ
Double kill.
ไอ้เหี้ย
เมฆก็เมฆอะวะเจอพักใหม่ใช่ไหมพี่พัก
แป๊บเอาเสียงมาไม่ได้ไม่รู้
Bomb has been planted. Triple kill.
พี่เลี้ยงตั้งไปล่างไปล่างเข้าไปล่างเข้าไปล่างเข้า
Double kill.
กลางหนึ่งวิ่งกลางหนึ่งกลางหนึ่ง
สามแยกสามแยก
Triple kill.
สามแยกใคร
เอาสามแยกพี่พักเข้าไปแล้ว
Chain killer.
หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยนี่เวทีตัวโอเคเวทีตาย
ลีซากลีซาก
Double kill.
หงายท้อง
เนี่ย
เอาเดินเยอะ
Double kill.
สวยพี่ชายเอา
Triple kill.
เข้าบีเปล่า
เข้าบีเข้าบีแล้วเข้าบีแล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวส่อง
05ไอ้เหี้ย
Bomb has been planted.
ตั้งแต่รหัสกูเป็นอะไรไปกูไม่มีกระจิตกระใจเลยไอ้เหี้ย
อะไร
สรุปแล้วสรุปเป็นไรล่ะ
Chain killer.
บอก
กล่องเนี้ยพี่
Headshot.
สองตัว
กลางสอง
ข้างล่างห้องวันสองตัวเชื่อมตัวข้างล่างนะพี่
Double kill.
เป็นเอแล้วปะ
น่าจะ
มีตัว
ก็ให้เพื่อนล็อกได้ปะ
เจ็บปะ
งั้น control ไปเลยพี่ผมว่า control เดี๋ยวไม่งั้นฟังแน่
เชื่อมบีตัว ขึ้นห้อง
ที่เสาอีกเฮ้ย
โอ้ขนาดกูนั่งมาเนี่ย
โคตร
ครับมี
โคตรนิ่งเลยเหี้ยเนี้ย
ต่ออ่ะพี่บัก
Triple kill.
เฮ้ยบ้าน บ้านมันพี่ โดด
Chain killer.
พี่วิ่งกลับมากลางไป
โอ้โหไอ้ยี่บีสอง
เอดันสองตัว
สู้
Double kill.
สองตัวท้ายเอสอง
บีตัวหนึ่ง
เอยากกว่าผมว่าบีง่ายกว่า
บีมีตัวหนึ่ง
Headshot.
รู้จัก
สี่ตัว ที่ไหนอะ
ไอ้เดินแล้วพี่เดิน
ห้อง L ห้อง L อยู่ห้อง L สวย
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 กูยิงโดนได้ยังวะ
อยู่กันตัด
โอ้
ไอ้เจ้าหมดจ้า
ตัวมันจะหัวร้อนเท่านี้แหละ
Bomb defused.
โอ้ยหน้ากลางตัว แล้วเอสองตัวท้าย
ฟังเสียงนะเปรมกูบอกให้
Bomb has been planted.
เออเฮียนี่แหละ
นี่เป็นแรง
มีเปิดตัวให้
บ้านเรา
Double kill.
เป็นแรง โดนส่วน
หัวร้อนเท่านี้ได้มั้ย